สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชม DBL XLS นะคะ กระบะสี่ประตู รุ่นนี้เป็นสีเทาดำนะคะ เราใส่ชุด Raptor นะคะ สามารถสอบถามได้ค่ะ แต่งชุด Raptor แบบนี้ใส่ล้อขอบ ยี่สิบ ใส่ล้อขอบ สิบแปด นะคะ เริ่มต้นดาวที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น หรือลูกค้าสนใจฟรีดาวน์เราก็สามารถทำได้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นแจกทองด้วยนะคะสำหรับคนที่ออกรถในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ นอกจากฟรีดาวน์แล้วยังแถมทองให้กับลูกค้าอีกนะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากแต่งตามนี้ใช้เงินออกรถเริ่มต้น ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ก็ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าบาทนะคะ แต่งตามนี้เลย ถ้าใครสนใจก็โทรหาเบอร์KuJuneได้เลย ศูนย์ ตองแปด ห้าเก้าเจ็ด ตองสาม หรือแอปสีเขียวฟอร์ดปทุมค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe KuJuneด้วยนะคะ โอเค ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ